เอ ศุภชัยเปิดตัว A Secret Collagen คอลลาเจนที่รวมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ด้วยกัน เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin หรือ A Secret Collagen โดยในงานนอกจากจะมีซุปตาร์คนดังเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรในนามของ CEO คนเก่งบริษัท A Metaverse จำกัด เจ้าของสินค้า แล้วก็มีกลุ่มผู้บริหารเภสัชกรหญิงสิริภัค กนกพรวรกมล คุณวลัยลักษณ์ จันทวงศ์ และดร.อริทัศนัย รวมทั้งที่ปรึกษาคนเก่งคุณผึ้ง ศุภมาส บุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ A Secret Collagen มาร้องเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งคู่กับพี่เอด้วย นอกจากนี้ยังมีกัน นภัทร อินใจเอื้อ หรือกันเดอะสตาร์มาเซอร์ไพรส์ร่วมทำเมนูสูตรพิเศษม็อกเทลที่มีส่วนผสมของ A Secret Collagen ให้แขกในงานได้ชิมกัน ก่อนจะปิดท้ายด้วยโชว์มินิคอนเสิร์ตเพลงพิเศษให้ทุกคนฟังอย่างมีความสุข
ธุรกิจของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
อีกหนึ่งตัวค่ะเป็นไงบ้าง
A Secret
ใช่ค่ะอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับ
คะ
ค่ะ
คอลลาเจนนะคะ ที่พี่เอเป็นเจ้าของนะคะ A Secret Collagen นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
พี่เอฝากด้วยนะคะ เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของพี่เอสำหรับอาชีพแบบว่านักธุรกิจนะคะที่มาทำงานเนี่ยค่ะ
นี่
พี่เอก็รวมสิ่งดีๆ ที่พี่เอคิดว่าดีที่สุดมอบให้กับทุกคนนะคะ ลองเปิดใจ ให้พี่เอสักหน่อยนะคะ ลองไปชิมดูนะคะ ว่ามันอร่อยจริง ๆนะคะ แล้วคุณสมบัติทุกอย่างนะคะ อยู่ข้างกล่องสามารถเอาโทรศัพท์นะคะ เอากล้องในโทรศัพท์ เนี่ยค่ะ สแกนได้เลยแล้วคุณสมบัติทุกอย่างก็จะขึ้นมาหมดเลยค่ะพี่การนี่เนี่ย
ใช่ครับมีสารสกัดประมาณโอ้โห
โอ้
400 ล้าน
<laughs> เยอะมากเยอะมากพี่การ
เยอะมากครับ แล้วก็เป็นสารที่มีประโยชน์มาก
มันปังยังไงคะพี่เอค่ะ
สารที่มีเป็นอะไร
มันปังยังไงบ้างคะเพราะว่าในตลาดคอลลาเจนมันเยอะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราแบบว่าเป็นคอลลาเจนที่ลึกไปถึงใน
มากมาก
DNA ก็คือแบบว่าคือคนเราเกิดมานะครับพี่กันเส้นเราจะมีเทโลเมียร์ซึ่งตอนแรกเทโลเมียร์ของคนเนี่ยค่ะตอนเด็กเด็กเนี่ยมันจะยาว
ครับ
เวลาโตไปเทโลเมียร์มันจะเริ่มสั้นลงสั้นลงพี่เอก็มีสารสกัดจากเปลือกสนจากนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เทโลเมียร์เรายืดขึ้นได้อย่างเนี้ยค่ะซึ่งเราจะมีคุณสมบัติแล้วใบ cer ทุกอย่างเนี่ยค่ะมันจะแสดงให้เห็นหมดเลยว่าทุกอย่างได้ผ่านการการันตีมาจากแต่ละประเทศแต่ละประเทศพี่การเห็นไหมคะมีธงชาติมีอะไรหมดเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะข้างๆกล่องเลยเนี่ยค่ะและที่สำคัญก็มีอะไรนะคะพี่กันที่สามารถป้องกัน
ใช่ครับ
UV ได้ด้วยไอเดียค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันสามารถกันแบบกันแสง UV ได้
ค่ะเหมาะกับกันมาก
ค่ะ
เหมาะกับคนที่ผิวเข้มๆอย่างเรา
เลย
เนี่ยค่ะเวลาบางครั้งแบบว่าแต่ถ้าแดดจัดมันก็แบบพี่เอว่าบางทีก็ต้องทากันแดดบ้างนะคะไอเดียเราก็ต้องเรียวไอเดียค่ะ
อุ้ย
อันนี้บอกผมหรือว่าบอก
แสดงว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่
มีกันแดด
อ้าวมีอีกเหรอ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะพี่การค่ะเขาแซวกันคือแบบพี่เอบางคนอ่ะนึกว่ามันป้องกัน UV
อันนี้คือชิ้นแรกของพี่เอ
ชิ้นแรกของพี่เอแล้วบางคนคิดว่าแบบว่าไม่ทากันแดดแต่
ครับ
ทานเข้าไปอย่างเดียวเลยนึกว่าป้องกันกันแดดได้เดี๋ยวหน้าไหม้ขึ้นมาแล้วก็หาว่าพี่เอขายเกินจริง
อ๋อ
เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะมีสารตัวหนึ่งที่สามารถป้องกัน
ครับ
UV ด้วยพี่กันต้องรับกลับบ้านไปเลยนะคะ product คอลลาเจนนะคะเป็น product แรกที่เราทำขึ้นมาเองไอ้เนี่ยค่ะกระดูกกระเดี่ยวไอ้เนี่ยบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่แข็งแรงไขข้อไอ้เนี่ยค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้หมดไอ้เนี่ยค่ะฟันเอยผมเอยอะไรเนี่ยค่ะมี
ก็ช่วยได้หมด ครับ
จริงๆพี่เอแตกต่างไหมระหว่างการเป็นพรีเซนเตอร์กับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง
หมดเลย ก็อันนี้ต้องดูเองต้องผลิตคือเขาเรียกว่า test เองอะไรเองหมดเลยอะค่ะตั้งแต่ทานตอนแรกแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลา1ปีเต็มๆในการเตรียมการเพื่อจะออกมาเป็นกล่องนี้ขึ้นมาค่ะพี่กันเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีมาตรฐานมีอย.
ใช่มีมาตรฐานมีอะไรทุกอย่างหมดเลยค่ะพี่กัน
ด้วยใช่ไหมครับ
ครับหรือว่าไง
อันนี้ก็คือเป็นร่วมหุ้นกันทำกับ BOD Biotech ไอ้เนี้ยค่ะซึ่งเป็นโรงงานที่เป็นที่แบบว่าคนทุกคนได้รู้จักไอ้เนี้ยค่ะซึ่งโรงงานก็เหมือนกับว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับพี่เอเป็นเจ้าของสวนนะคะก็คือมีโรงงานเป็นของตัวเองที่เหมือนเราทำสวนทุเรียนแล้วก็ให้คนมาซื้อทุเรียนในบ้านเราราคาของเราก็อาจจะย่อมเยาไอ้เนี้ยค่ะเพราะเราผลิตเองแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานเองกับ DOD Biotech X กันกับ A ศุภชัยไอ้เนี้ยค่ะ
เมื่อกี้ผมถามว่าราคากี่พันครับเนี่ยเขาบอกว่า
ราคาจับต้องได้ไหมคะ
<laughs> ราคาจับต้องได้ค่ะราคาจับต้องได้เดี๋ยวพี่ถามทีมงานของ A Secret ได้เลยค่ะทีมงานของเราจะอธิบาย
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงค่ะไม่แพงค่ะไม่แพงเลยค่ะ
เออ
น้องๆต้องเอากลับบ้านกันด้วยนะคะเดี๋ยว
จริงๆพี่เอคาดหวังกับธุรกิจตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งใจค่ะก็เหมือนตั้งใจปั้นดารายเนี่ยค่ะเวลาเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องทำให้เต็มที่ทุกอย่างพี่เอก็เลยอัดแน่นหมดเลยค่ะอะไรที่มันดีก็ใส่ไว้ในกล่องนี้หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าแบบเสียชื่อไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับพาไปเรียนร้องเพลงพาไปทำหน้าพาไป ดูแลทุกอย่าง
หมายถึงกัน
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอัดทุกอย่างที่มีประโยชน์ไว้ในนี้หมดเลยครับ
เราสตาร์ทอัพกันมาด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีเพลงบางเพลงที่แบบว่าอยากฟังในวันนี้อย่างเช่นแบบให้กำลังใจตัวเองไอ้เนี้ยเหมือนนักร้องบ้านนอกเอ่ยนิทานพันดาวเอ่ยวันนี้ได้ฟังแล้วน้ำตาไหลไอ้เนี้ยก็เหมือนเมื่อก่อนเขาอยู่ในบ้านเวลาเพื่อนไปบ้านเหมือนพี่ออสพี่เซ้งมาเราก็กันมาร้องเพลงนักร้องบ้านนอกให้ฟังหน่อยสิมันเป็นแรงเพลงที่แรงสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งของพี่เอที่อยากให้ทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ช่วยแบบว่าให้ความกรุณาเมตตาพี่เอด้วยนะคะอย่างเงี้ยช่องทางจัดจำหน่ายตอนนี้เรามีทีมงานของเรานะคะที่จัดจำหน่ายแล้วก็เข้าไปในเพจได้เดี๋ยวพี่เอจะทิ้งเบอร์โทรอะไรเอาไว้ให้กับทาง
เอาฝากมิตรรัก
พี่ๆสื่อไอ้เนี้ยค่ะนะคะแล้วก็ติดตามได้เลยช่องทางจัดจำหน่ายมีเต็มเลยค่ะใน TikTok ใน
ก็น่า
Shopee
จะเป็นชื่อนี้ป่ะครับ A Secret
A Secret เลยค่ะเรียกชื่อเล่นง่ายๆไอ้เนี้ย
Collagen
สแกนโค้ดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเรียก ใช่ค่ะ
add LINE add
เออ
เนี่ยค่ะ
ไลน์
ไอโค้ด
ตรงนี้ใช่เอาโทรศัพท์มาเอากล้องมาส่องปุ๊บก็สแกนปุ๊บก็ขึ้นหมดทุกอย่างเลยค่ะมีสามารถทานได้ยิ่งคนแพ้อาหารทะเลก็ทำจากปลาน้ำจืดด้วยไอ้เนี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาว่าคนบางคนแพ้อาหารทะเลเนี่ยพี่การแพ้อาหารทะเลไหมคะ
อืม ไม่แพ้ครับ
แต่ไม่แพ้ทะเลใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเล
ไม่แพ้ทะเลครับ แพ้แดดเฉย
<laughs> ดีใจนะคะไม่คิดว่าจะได้มายืนอยู่คู่กันในวันหนึ่งไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
ๆครับ ดีใจมากครับผม